โอเคแล้วฮะกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่ผม Nosato คุงและนี่ก็คือ Minecraft อ่าเอาชีวิตรอดนะครับ อี พี ที่ สิบสอง นะครับ อี พี นี้เราจะไปลงนรกกันนะครับ ไปแก้แค้นนะเนาะโอเค ตอนนี้ฟาร์มผมก็ขยายตัว เรียกว่าอะไรอะเรียกว่าเก็บเกี่ยวผลผลิตมาพอสมควรแล้วเนาะเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ โอเค นะ หลังจาก เอ เอฟ เค มาหลายวันแล้วก็ไล่ตัดไปนะครับ ก็ได้ประมาณหนึ่งกล่อง อ่าหนึ่งกล่องกว่าๆเกือบสองกล่องนะครับ แล้วก็มีที่แลก emerald ไปแล้วบางส่วนด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวผมเอาไป ย่อยให้มันเป็นกระดาษนะครับ เอาไป craft ให้เป็นกระดาษก่อนเนาะ โอเคแล้วเดี๋ยวเอาไปแลก เอ็น พี ซี กันดูว่าที่ว่า มันจะได้เท่าไหร่นะฮะ เออเราจะได้ แลกของเตรียมตัวไปนรกนะฮะ โอเค ตรงนี้ใช้เวลาน่าจะสักพักฮะ ขอข้ามไปตอนแลกของกับ เอ็น พี ซี เลยนะครับโอเค แล้วก็อย่างที่ผมว่าไว้ในคลิปที่แล้วเนาะ ผมได้ขยายอ่า ส่วนของเรียกว่าอะไร เรียกว่าร้านค้าเพิ่มเนาะ ก็ได้ sharpness V ราคาถูกลงนะฮะ <laughs> แล้วก็ผมตกแต่งใหม่ด้วยนะครับ เออ ให้มันดูดีกว่าเดิมเนาะ โอเค แล้วก็บ้านหลังนี้ไว้ เอ เอฟ เค นะครับ ไว้ เอ เอฟ เค ให้อ่า sugar cane ของเราโตนะฮะ โอเค ตอนนี้ชาวบ้านส่วนใหญ่นอน หรือยังหรือยังไม่นอน โอเค ยังไม่นอนก็เอา มาให้เราแลก emerald หน่อยครับ โอเค ใช้เวลาพักๆใหญ่ๆเลยฮะ คือตัวหนึ่งอ่ะเขาจะแลกได้ประมาณสิบหกเนาะครับ ตัวละสิบหกนะครับ ยี่สิบตัวก็ถ้าแลกได้ทั้งหมด ก็ยี่สิบคูณสิบหกอะครับ ได้เท่าไหร่วะ สามสิบสองประมาณ สามร้อยยี่สิบนะฮะ ถ้าเอาทั้งหมดนะ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็หมดจนไม่รู้จะหมดยังไงแล้วนะครับผม นะ กระดาษผมหมดเกลี้ยงละ อ่ะ เรามาดูกันครับผลประกอบการนะครับ ก็ได้ประมาณ สาม stack กับอีกห้าสิบเจ็ดนะครับ แล้วเดี๋ยวไปดูของเก่าด้วย อ่า ของเก่าได้เท่าไหร่เอ่ยที่ผมแลกไป แลกไว้ก็อีกหนึ่ง stack นะครับ รวมกันเป็น ห้า stack พอดีนะครับ หกสิบสี่คูณห้ากันเลยทีเดียวเชียวนะครับ โอเค แล้วก็เราจะเป็นต้องมีสมุดนะฮะ อ่า สมุด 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 อ่า เรามีสมุดตรงนี้ ยี่สิบแปด เล่มนะฮะ โอเค อ่า เราต้องการอะไรบ้างครับ ตอนนี้ผมต้องการไปนรก เพราะฉะนั้นผมต้องใส่รองเท้าเป็น Fire Protection นะฮะ โอเค ส่วนเกราะนี่ผม ถ้าเป็นไปได้ผมจะใส่ Unbreaking กับ Mending ให้หมดเลยนะฮะ โอเค มีเท่าไหร่ช็อปหมด โอเค Mending หนึ่งอัน โอเค งั้นก็ผมทำเป็นดาบเพชรเลยดีไหมเออ ขนาดนี้แหละ ถ้าจะใส่ขนาดนี้ เดี๋ยวผมต้องนั่งรถไฟไปเอาสินะ ดาบเพชร โอเคครับ เดี๋ยวผมนั่งรถไฟไปสักครู่ โอเค กลับมาแล้วครับ พร้อมกับเพชรอีกสิบห้าเม็ด <laughs> โอเค ผมคราฟดาบไปแล้วกันนะฮะ มีไม้เศษไม้แท่งไม้ว่างๆไหมโอเคครับครับ อ่าฮะเอาเป็นดาบเลยนะฮะ ดาบเพชรไปเลย โอเค ที่เหลือก็เก็บไว้ก่อนครับ เก็บไว้ก่อน โอเค มาขอหนังสือ enchant นะครับผม โอเค อ่าฮะโอเค อ่า enchant ดาบไปก่อนนะฮะ ก็ใส่ unbreaking ไป โอเค ตามด้วย อ่า sharpness V นะฮะ เวลผมจะหมดกันไหมเนี่ย แล้วก็ looting สาม นะครับ เวลเหลือเจ็ดแล้ว ฮัลโหล อ่า งั้นผมใส่รองเท้ากันแล้วกันนะ อ่ารองเท้าเอาเป็น อ่า Fire Protection นะครับ โอเค หมดยังเวลผมเนี่ยหมดยัง ผมลืมใส่ Mending ว่ะ ดาบ Mending ไอ้ดาบก็ ไม่ได้โดนอะไรขนาดนั้น เพราะว่าผมเอาใส่ ใส่หมวกแล้วกันนะฮะ อ่าใส่ห้าเวลไม่พอนะฮะ เวลหมด กรรมเวรเวรกรรม แต่ที่สำคัญเรายังไม่มีธนูนะสิ อ๋อ ถ้าผมขอลองครับธนูดูซิว่า ถ้าธนูเนี่ยเราจะใช้ Infinity กับ Infinity เนี่ยใช้เท่าไหร่นะฮะ อ่าใช้สี่พอดีครับ หมดเกลี้ยงครับเวลผม มา โอเค ผมว่าน่าจะพร้อมพอสมควร น่าจะไม่ต้องการอะไรอีกแล้วนะ โอเค ไป ไปนอน <laughs> ไปนอนก่อน อย่างแรก เออ ไปนอนกันฮะ หวังว่าจะไม่มีอะไรดักทำร้ายเรานะ เราเราเราเกิดข้างในใช่ไหม เกิดข้างในแบบใด โอ้ยเดี๋ยว ทำไมเราไม่ไม่เกิดประตูข้างในอะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ นี่เลยกาโฮ เอาไปกินซะ ไปไหนละ มาครับท่านผู้ชม เราพร้อม เราพร้อมมากๆ มาเลยกาโฮ ฉันไม่กลัวนายต่อไปแล้ว ตายไปซะ รวมถึงพวกแกด้วย นี่ไงล่ะ ทำไร ทำไรฮะ ทำ โอ้ย ไม่กลัวแบบใด ไม่ตีแรงชิบหายเลย โลต้องมาครับ โลต้องมา มาสิ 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 มาสิเฮ้ย ตีแรงเกินไปแล้ว ตีแรงเกินไปหรือเปล่า ผมต้องการแท่งไม้ครับ เพราะงั้นเอาไม้มา แล้วก็ผมไม่ได้ทำโต๊ะคราฟเลยเนี่ย อ่าฮะผมขอทำโต๊ะคราฟก่อน อุ้ยทำอาหาร <laughs> ทำมาทำไมเนี่ย โอ้โห ความไวของนิ้วนี่มัน ไม่น่าให้อภัยจริงๆนะ นี่ไงล่ะทำอะไรเราตอนนั้นเราไปฝั่งนู้นเนาะคราวนี้ผมจะวิ่งมาฝั่งนี้แทนนะฮะ อ่าขออันนี้ไว้ด้วย ไปส่องไว้ส่องนะฮะโอเค สอยมันก่อน สอยมันก่อนได้เปรียบ อ๋อเหมือนได้ยินเสียงกระโห้เลยอะไปอยู่ข้างล่างครับ ไปเลย ไปเลยไปเลย อย่ามา อย่ามายุ่งอย่ามายุ่งอย่ามาทำลายกันโอ๊ยไม่ใช่ทันอันนี้ไปช่องสุดท้ายดีกว่าเออ จะเจอไหมเนี่ยวันนี้ปราสาท เจอแต่กระโห้เนี่ย โอ้ยไม่เอา กี่ตัวเนี่ย กี่ตัวเนี่ย กี่ตัวเนี่ยกี่ตัวเนี่ย โอเคขอทองหน่อยตรงนี้อ่าห้า แหล่งขุดทองชั้นดี ครับ ข้างหน้าเราไม่มีอะไรเลยเหรอ ไม่มีอะไรเลยครับซูมไปไม่มีอะไรเลย มิดติ๊บมืดตึ๊บเฮ้ยแล้วผมไม่ได้ชุดทองมาด้วยแล้วหมูมันจะไล่ขวิดผมไหมเนี่ย เอ้ยไหนทำให้ฉันดูแย่ เฮ้ย แย่เกิน อุ้ยโอ้ย โอ้ยรอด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  เอาไปกิน เอาไปกิน เอาไปกินนี่แน่ ผมจะหาเจอนะวันนี้ เจอแต่กระโห้เนี่ยเกิดดีเหลือเกิน ขอทำเป็นกางเกงทองชั่วคราวเออไปใส่ชั่วคราวนะฮะ โอ้ย พอแล้วพอแล้ว ดีนะมีเรามีรองเท้ากันไฟอยู่ โอ้โหจะเจอได้ยังไงเนี่ยปราสาทใหญ่เริ่มเริ่มเทิมเทิมขนาดนั้น ตอนเราตั้งใจหาไม่มาหรอกฮะเราต้องค่อยๆเดินเดี๋ยวเราก็เจอเอง อยากจะต่อบล็อกไปอยู่นะแต่กระโห้จะไม่สอยเราใช่ไหม จมลาวาเลยนะ อย่าทำร้ายกันนะฮะกระโห้ อย่าทำลายกันเด้อ โอเค ถึงโดยสวัสดิภาพครับ เฮ้ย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  อะไรเพื่อนอะไรเพื่อนเฮ้ยเราเราพวกเดียวกันเราพวกเดียวกันเพื่อน ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไรเอออย่าอย่าอย่า ไม่ทำไม่ทำร้ายเราใช่ไหม เออถ้าเป็นหมูของพวกพิกลินอ่ะเฮ้ย ไม่ทำไม่ทำร้ายก็บ้าแล้ว ผมไปทางไหนต่อดีวะเนี่ย <laughs> ตันแบบไม่รู้จะตันยังไง แต่ว่าปราสาทนี่แบบ จะหายากไปหน่อยนะฮะ โอ้โห เดี๋ยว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  ลุก ลุกชะ จุกจุกจุก นี่ไงล่ะตีเลยนี่ไง จะมีไหมครับปราสาทแท่นี้คงไม่มีหรอกมั้ง กลับดีกว่า ไม่น่าคุ้มเสี่ยงไปดีกว่า โอ้ย ชอบตะเลิดอย่างเงี้ยแล้วก็ตกใจนี่เป็นลาวานี่เรียบร้อยไปแล้วนะ ผมว่าผมทำหีบเก็บไว้กลางทางดีกว่าวะ โอ้เยอะ เยอะแบบไม่รู้จะเยอะยังไงไม่รู้จะพกไปทำไมเหมือนกัน ผมมีหีบอยู่นี่เดี๋ยวผมเอาหีบเก็บ ของที่ไม่ใช้เอาไว้ตรงแถวนี้ อ่าฮะ เก็บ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  นี่ไปด้วยเพื่อต่อบล็อก แล้วก็แมกมาอันนี้เอาไว้ เก็บ โอเค ทองนี่เผื่อผมเก็บไว้เผื่อเอาไปเทรดนะแลกกับพวกหมู มีลาวาตกลงมาทำไง นั่นไง พูดไม่ทันคำขาด หรือ อาจารย์เอ เป็นที่ที่ไม่ควรจะโผล่มานะฮะ เดินมาสิ ดักตีนี่เขาเรียกว่าดักดักตีดักตี โอ้ชิต แต่นี่ตีไม่ได้นะฮะ ทำไมผมเจอแต่ไบโอมนี้เลยล่ะ แบบสุดลูกหูลูกตาก็ไม่มีอะไร ดูดิครับ ไม่มีอะไรเลย ว่างเปล่ามากๆโอเคออกมาแล้วเราตรงท่านี้ อ่ะ ก็ขึ้น โอ้ชิต เกือบแล้ว <laughs> เกือบแล้วเกือบได้เป็น เกือบโดนย่างแล้ว ระวังเท้าดีๆฮะ ระวังลาวาด้วย มันอันตราย โอ้โห คือแบบพร้อมตายทุกเมื่ออะไรเงี้ย เป็น อี พี ที่ ท้อสุดๆ โอ้ใครจะไปหาเจอวันนี้อ่ะ เฮ้ยโครงกระดูก แต่ตรงนั้นมีโครงกระดูก แรกเลยครับยืนแรก ยืนแรกเลย เอ้ยเอ็งยังมาอยู่ตรงนั้นดิ อัโธ่มายืนตรงนี้ แต่โดนยิงขึ้นมาก็มีปัญหากับเราอีก อ่าเหมือนโครงกระดูกตรงนี้ฮะ แล้ว ยังไง หาเจอเนี่ยชาตินี้ <laughs> มันย่ออยู่นะเออ เจอไหมครับคิดว่าชาตินี้ผมจะหาเจอไหม เฮ้ยเชี่ย อย่าอย่าอย่านะอย่านะ ที่จะทำอะไรรู้นะรู้นะรู้นะ What is that ปากเขียว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ตรงนั้นหรือเปล่าไม่น่าใช่นะครับผมเหมือนจะเป็น ปราสาท ปราสาทหมูหรือเปล่าเนี่ย ใช่ไหมเออ โครงสร้างเหมือนปราสาทหมูเลยอะเจอปราสาทหมูแล้วก็ยังดีกว่าไม่เจออะไรนะฮะ โอเคแต่ว่าปราสาทหมูมันมีตัวขวานดิ แม่งขวานซิ่งแม่งโคตรโหดนะฮะ เนี่ยใช่เลยปราสาทหมูแท้ๆเอ๋ เองมีใครอยู่เปล่า ไอหมูไอหมูซิ่งไอหมูขวานซิ่งจามจามหัวเราทีเดียวเราไปได้เลยนะฮะ ฉะนั้นเราต้องค่อนข้าง safe นะ stealth ครับงานนี้ stealth อย่างเดียว ไอหมูเนี่ยครับไอหมูเนี่ยโคตรโหดโคตรอันตรายนะฮะเนี่ยเนี่ยขวานทอง นั้นโลเราต้องมานะฮะ แล้วก็กล่องสมบัติที่อยู่ข้างล่างนั่นนะฮะของโคตรดีนะฮะ ไม่รู้ผมจะสู้ไหวหรือเปล่านะ เปิดเปิดเลยฮะ ตายโคตรยากเลยฮะ ขออย่างเดียวจังหวะนี้อย่ามีใครยิงเราล่วงก็พอนะฮะ นี่ไงกินนิ่ม กิน กินนิ่ม ขอ กินนิ่มโอเค ตกลาวาโอ้ยตายอยู่นะฮะ ถ้าจมลาวานี่ตายอยู่โอเค ตัวยีเป็นไงล่ะ อย่ามาเหลี่ยมกับผมผมเหลี่ยมกว่าเยอะ อุ้ยมีแก๊สด้วยเหรอเกินไป นี่ไง กี่ตัวกี่ตัว มาซิมาซิ มาซิ มาซิ เฮ้ยจะโดด แก๊สอยู่ไหน เฮ้ยหมดหรือยังเนี่ย หมดหรือยังเอ่ย ถ้าโดดพลาดนี่ผมตุยเลยนะ เอาไงดีฮะผมลงเลยดีไหม ลงเลยดีป่ะ ลูกผู้ชายครับลงเลยฮะตุยก็ตุย ตุยก็ตุยแบบไหนวะ เอาขึ้นก่อนเลยนะ เราฮ่าฮ่า โอเค ตั้งตัวกันครับตั้งตัวกันครับ ฝั่งนี้มันมาหาเราได้ครับเราต้องบล็อกไว้ก่อนโอเคผมขอกินข้าวก่อน ทำใจก่อนฮะท่านผู้ชมอุ้ยแม่ง โคตรเสียว ตัวนี้มันก็มาได้ฉันปิดปิดเลยนี่ เก็บผมขอ อ่ะวางก่อนฮะกันตก กันตัวเองกันตัวผมนี่แหละตก โอเคก็ขจัดเคลียร์พวกนี้ก่อนนะฮะ เคลียร์พวกกาดนี่ไว้ก่อน เกะกะ ลงน้ำไปเออตุยซะ อ่าเรากั้นห้องไปเลยฮะนี่ของเราทั้งนั้น ห้ามผู้ใดเข้า ห้ามผู้ใดเข้านี่ไม่ให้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 เข้า โอเค น่าจะรอดปลอดภัย หรือเปล่า ค่อยๆขุดนะฮะ ต้องรีบต้องร้อนเผื่อมันมีกับดักข้างล่างอีก ปึ๊บนี่ผมเอาชัวร์นะฮะนี่ เออคนจริงเอาชัวร์ฮะ ไม่ชัวร์ไม่ลง เล่นช้าอย่าว่ากันนะฮะท่านผู้ชม แหมไม่อยากตายจริงๆฮะอุตส่าห์มาแล้วไม่อยากให้เสียเที่ยวโอเคครับตอนนี้ เรามาถึงใจกลางกล่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ขอดูอ่ะเปิดไม่ได้ ติด ติดโอเค แปะไปหน่อย ไหนมีอะไรเอ่ยมี Fire Protection สองนะครับแล้วก็มีตัว เขาเรียกอะไรอะ Netherite Upgrade นะครับนี่ชุดอัปเกรดของ Netherite นะครับมี อ่ากางเกง diamond นะฮะแล้วก็ อ่า Fire Protection สองตอนนี้เราใส่เป็น Protection สามอยู่นะฮะ อ่ะ diamond สองครับ ธนูมาแล้วก็ มีบล็อกเหล็กให้เราด้วยนะฮะไป ฝั่งนี้มีอะไรเอ่ยมีชุดเกราะเพชรป่ะครับ ชุดเกราะเพชรแล้วก็กางเกงเป็น Thorn กับ Fire Protection ไอ วี นะฮะอันนี้อันนี้เราใส่ได้เลยนะฮะ โอเคมีบล็อก บล็อกเพชรเพียบเลยนะครับ แล้วก็เพชรเพียบอีกเหมือนกันชุดอัปเกรด Netherite นะครับแล้วก็อันนี้อะไรเอ่ย Scott Armor นะครับ Template นะครับคืออะไรวะ น่าจะเป็นแต่งชุดปะโอเค อ่าผมใส่แทนอะไรดีผมใส่แทนนี่แล้วกัน Nether Quartz นะครับ Unbreaking นะครับโอเค ตอนนี้เราน่าจะได้เป็นชุดเพชรหมดแล้วนะฮะอ่าโอเค กางเกงเปลี่ยนเป็นเพชรเลยก็ ก็คงจะยังไม่ดีเท่าไหร่ อ่ะเกาะ Protection สามนะครับกับ Unbreaking ผมว่าเอา Protection มาก่อน Protection ดีกว่าเอ้ยปลอดภัยกว่านะ ส่วนอันนี้ผมขอทิ้งอะไรไว้ดีเอ่ยทิ้งรองเท้ากันไฟแล้วกันนะฮะ อ๋อฮะแล้วก็ อ่าไม่มีอะไรจะทิ้งละก็ ของเราทั้งนั้นเรากลับให้หมด เฮ้ยนี่ด้วยนี่ด้วยอันนี้ไม่เอา โอเคแล้วก็ขุด ขุดทองหน่อย สวัสดีครับ เจ้านั่นอ่ะ โอ้ยไปเลย อย่าได้มา อยู่ ใกล้ๆให้เห็นหน้าโอเค งั้นผมกลับแล้วนะครับผมปล้นปล้นเรียบร้อยแล้วขออนุญาตกลับบ้านนะฮะ สวัสดีตอนนั้นมีกล่องอ่ะ ถ้าเราไปเอาเราจะโดนปะ ไม่โลภมากแล้วกันครับเดี๋ยวลาบหายโอเคผมต่อขึ้นข้างบนเลยแล้วกัน หวังว่าจะไม่มีใครมาสอยผมร่วงนะ กันไว้ก่อนครับกันไว้ก่อนดีที่สุด เสียงอยู่ข้างบนเนี่ย แหมดีนะครับผมไม่ขุดขึ้น ขุดขึ้นพอดีหัวนี่ มีโอกาสนะครับมีโอกาส โอ้นี่ไง หยดย้อยๆติ๋งๆหลิงหลิง หลงหลง อ่าฮะแสดงว่าตรงกลางนี่ไม่มีครับ คือ โอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย เกือบเกือบโอ้ย โอ้ยผมรองเท้ากันไฟ เกือบไปเร็ว ผมเกือบได้เป็นโกขัน <laughs> เกือบได้เป็นโกขันแล้วกู ไอชิบหายกลับทางเดิมดีกว่า Holy shit จะตะโกนดังก็เกรงใจข้างห้องนะครับท่านผู้ชม เออ อุ้ยเกือบเลี้ยวกลับทางเดิมดีกว่าฮะผมว่า ไม่มีทางไหนปลอดภัยถ้าทางเดิม ไป ปราสาทตรงนู้นเรายังไม่ได้ไปเลยนะฮะเราไปตรงกลางตรงนู้นนะฮะ ผมอยากขึ้นไปดูข้างบนอยู่นะว่ามันมีอะไรบ้างอ่ะ ได้ไหมได้ไหมได้ไหม โอ้โหเมื่อกี้ บอกเลยครับ รองเท้าช่วยชีวิตของแท้ นะ เออถ้าไม่มีไฟ protection นี่ผมตายห่านไปแล้วนะฮะ ไม้มีอะไร โอเค อย่างน้อยไม่เจอ Nether เราก็ยังเจอปราสาทหมูนะฮะ อ่าตรงนี้ ผมเอารูปนี้แล้วกันฮะนี่ โอเคครับไว้นะโอเคครับ ปึ๊บ นี่ได้รูปหน้าปกแล้วฮะท่านผู้ชม เออทางนี้ก็มีเปลือกป่าเขียว เดี๋ยวทอดหมดก็กลับนะฮะ โอ้เชี่ย หายใจหมดเลย ทำหลุมอะไรไว้ตรงนี้แล้ว โอ้โหล้างหมูล้างหมูกูไม่ตายเพราะหมู โอ้โห จะตายเพราะหมู ไม่เอาหน้ารอด รอดจากปราสาทมาแทบมาถึงขนาดนี้จะมาตายเพราะหมูก็ไม่ได้นะครับโอเคไม่เจออะไรกลับดีกว่าฮะกลับมาคงไม่โดน creeper ระเบิดใส่นะ โอเคตอนนี้ผมกลับมาแล้วครับทุกคนละ <laughs> เป็นครั้งแรกที่ผมกลับมาอย่างปลอดภัยแล้วก็ค่อนข้างจะมั่งคั่งกันเลยทีเดียว โอเคถึงเราจะไม่เจอปราสาทเนเธอร์นะครับแต่เราก็ <laughs> อย่างน้อยเราก็ยังเจอปราสาทหมูเนาะโอเคนะฮะ โอเค เราไปสรุปยอดกันเลยดีกว่านะฮะโอเคเนี่ยแล้วคุณก็มาเดินแบบอย่างเงี้ยดูดิเละแล้วคุณโกเลมแหม เราพอที่จ้างมาทำลายสวนเล่นหรือไงกันโอเคปิด ปิดตรงนี้แหละอ่าที่ที่เหมาะสมนะฮะโอเค โอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้ได้แค่นี้แล้วกันนะครับผมโอ้โห หา Nether มาทั้งวันเลยนะฮะหาไม่เจอเลย <laughs> โอเคนะครับแต่จังอย่างน้อยก็ยังเจอปราสาทหมูเนาะโอเคก็ได้อะไรมาบ้างนะครับก็ได้อ่า เขาเรียกอะไรอ่ะ อ่าทำลายชุดเกราะเนาะที่ไปใส่ลายชุดเกราะของอ่าเนี่ย Netherite เนาะอันนี้ชุดอัปเกรดของ Netherite นะได้มาสองอันนะครับแต่ Netherite เรายังไม่เจอนะครับแล้วก็ชุดเพชรตอนนี้เราได้มาครบเซตเลยนะครับไว้เราจะอัปเกรดให้แน่นๆฟูๆกันทีหลังเนาะ โอเค ไป เหนื่อยแล้วฮะท่านผู้ชม คลิปนี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ให้ด้วยแล้วกันนะครับ กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่เนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จากกันไว้นะแค่นี้ครับ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ